ดีค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ พี่น้องซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ สร้างเพิ่นกำลังทำการก่อสร้างอยู่เนาะค่ะเนาะจะพามาชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะคะบ้านหลังนี้นะคะ มีความกว้างอยู่อ่าเก้าเมตรนะคะด้านกว้างเนาะค่ะเนาะ ส่วนด้านยาวนะคะ ด้านยาวจะมีความยาวอยู่สิบสองเมตรนะคะ พี่น้องเสาทั้งเบิดนะคะ มีอยู่สิบสองต้นนะคะ พี่น้องเป็นเสาหนาหกทั้งหลังเลยนะคะ พี่น้อง ความสูงของเสานะคะ ความสูงของเสาเบิดหลังนี้นะคะก็มีความสูงทอกันเบิดเนาะค่ะนอกก็คือความสูงอยู่สามเมตรนะคะ พี่น้อง บานนี้มาเบิงที่อ่าดังนะคะดังแต่ละแต่ละพักนะคะบ้านหลังนี้มีสองพักเนาะค่ะนอดังแต่ละพักนี่เพิ่นสิต่อขึ้นบ่ทอกันนะคะ พี่น้องก็คือคือด้านนี้เนาะค่ะนอด้านนี้นะคะ ดังเสาต้นแรกนะคะเพิ่นจะต่อขึ้นประมาณสามสิบเซนนะคะแล้วก็เสาต้นที่สองนะคะเพิ่นจะต่อดังขึ้นประมาณยี่สิบห้าเซนนะคะแล้วก็เสาต้นที่สามนะคะ ประมาณยี่สิบเซนนะคะแล้วก็เสาต้นสุดท้ายนะคะเพิ่นจะบ่ได้ต่อดังขึ้นเนาะค่ะเนาะนี้มาเบิ่งที่ตรงนี้นะคะ พี่น้องอีกพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะพักนี้เพิ่นก็จะต่อดังขึ้นนะคะอ่าเมตรหนึ่งนะคะเสาต้นแรกต่อดังขึ้นเมตรหนึ่งนะคะ ส่วนเสาต้นนี้นะคะก็ต่อดังขึ้นประมาณเก้าสิบเซนนะคะ พี่น้องแล้วก็เสาต้นที่สามนะคะต่อดังขึ้นประมาณหกสิบเซนนะคะแล้วก็เสาต้นสุดท้ายนะคะ ประมาณห้าสิบเซนเนาะค่ะเนาะประมาณนี้นะคะ พี่น้องด้านข้างนะคะ ก็จะมีหน้าต่างอยู่ข้างละสามบานนะคะ พี่น้องเป็นหน้าต่างบานกระจกแบบนี้เลยนะคะ พี่น้อง เป็นบานกระจกเนาะค่ะเนาะหน้าต่างนะคะกาด้านหลังนะคะ พี่น้องด้านหลังก็มีประตูนะคะ เปิดออกไปบริเวณด้านนอกนะคะ พี่น้องตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังทำการฉาบอยู่นะคะ ตรงนี้ก็มีหน้าต่างข้างละสามบานคือกันนะคะ พี่น้องด้านนี้เนาะค่ะเดี๋ยวอ้อยพาไปเบิ่งบริเวณด้านอ่าด้านทางหลังบ้านนะคะเมืองส่งทางหลังบ้านเนาะค่ะว่าเป็นทรงแบบใดนะคะ พี่น้อง นี่เนาะค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ก็จะมีประตูอยู่หนึ่งบานเนาะค่ะเนาะเปิดออกมาด้านนอกนะคะ พี่น้องการหลังคาก็มีอยู่สองภาคนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่าหลังคาก็เป็นอ่าสันไทยนะคะ พี่น้องส่วนโครงสร้างนะคะ ก็เป็นโครงสร้างเหล็กกาวาไนเด้อค่ะ เด้อด้านเนาะ
เนาะค่ะทางก็มี
เดี๋ยวไอ้ผ้ายางเมืองบริเวณรอบบ้านนะคะ พี่น้อง นี่นะคะก็เป็นอิฐที่เพิ่นนำมาไว้มาก่อนะคะ พี่น้องก่อบ้านเนาะค่ะเนาะนี่นะคะ บริเวณด้านข้างอีกทางหนึ่งนะคะ พี่น้องก็เป็นทรงประมาณนี้นะคะทรงแบบสวยเลยนะคะ พี่น้อง เสาทั้งเบิดนะคะเสาสิบสองต้นนะคะ พี่น้องขอบหลังคาก็เป็นสีส้มนะคะ พี่น้องบานนี้มาเบิ้งที่หน้าต่างนะคะอ้อยก็ลืมบอกนะคะหน้าต่างนะคะบ้านนี้นะคะ จากที่อ้อยได้สอบถามสร้างเนาะค่ะเนาะหน้าต่างบ้านนี้ก็ตกอยู่ที่บานละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเด้อค่ะเด้อหน้าต่างนะคะ เป็นหน้าต่างบานสำเร็จนะคะ พี่น้องบานกระจกเนาะค่ะเนาะอันนี้สร้างเพิ่นกะได้ซาปูนไว้ก่อนนะคะเพิ่นบ่ทันได้ปั้นเนาะค่ะเนาะอาจจะพี่น้องอาจจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าสร้างเพิ่นบ่ทันได้เอาฟองน้ำปั้นนะคะผนังก็บ่ทันได้อันนี้นะคะบ่ทันได้ปั้นแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพามาเบิ่งนะคะ สวยๆค่ะทรงนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบริเวณด้านอ่ะในมุมไกลๆนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ก็แดดแห้งนะคะ พี่น้องมื้อนี้แดดแห้งเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องเป็นทรงแบบนี้นะคะ แบบสวยเลยนะคะ พี่น้องในงบประมาณนะคะ งบประมาณก็อยู่ที่ตอนนี้เนาะค่ะเนาะบ่ทันได้แล้วทั้งหลังเด้อค่ะ เด้อณตอนนี้นะคะเพิ่นก็ใส่งบประมาณไปแล้ว สองแสน กว่าบาทนะคะ พี่น้องก็คือซ้ำที่เห็นอยู่นะคะ พี่น้องคันแล้วทั้งหลังนะคะ ก็อาจจะเพิ่มงบประมาณขึ้นอ่าหลายเติบอยู่นะคะเนาะแต่ว่าณตอนนี้เด้อค่ะ สองแสน บาทนะคะ ก็คือรวมทั้งค่าวัสดุแล้วก็ค่าสร้างนะคะ พี่น้องนี้เนาะค่ะ เป็นทรงแบบทรงโมเดิร์นนะคะหลังคาสองพักนะคะ พี่น้องประมาณนี้นะคะ โอ้ยมื้อนี้แดดแห้งค่ะ พี่น้องเสานะคะเสาก็เป็นเสาหนาหกนะคะ พี่น้องกว้างแห้งเนาะค่ะเนาะ บ้านหลังนี้แบบ กว้างขวางหลังใหญ่เลยนะคะ พามาชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะให้กับพี่น้องเนาะค่ะที่กำลังคิดอยากจะสร้างบ้านทรงโมเดิร์นสักหลังหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ในงบที่แบบอ่าหลักแสนนะคะ พี่น้องหลังนี้หลังใหญ่นะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะคะ โครงสร้างก็เป็นโครงสร้างเหล็กกาวาไนนะคะหลังคาก็เป็นหลังคาสันไทยนะคะ พี่น้อง ในมุมทั้งข้างนี่แห้งงามค่ะ พี่น้องทรงสวยแห้งเนาะค่ะ อ่าด้านข้างกันนะต่างสามบานนะคะ พี่น้องนะคะ บางท่านก็อยากกำลังอยากเฮ็ดบ้านเนาะค่ะนอกบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแบบใดดีนะคะก็ลองลองเบิ่งเด้อค่ะ เด้อแบบแบบนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ พี่น้องสวยอยู่นะคะ อิฐที่ใส่กอก็เป็นอิฐบล็อกนะคะ พี่น้อง อิฐบล็อกเนาะค่ะเนาะน้องสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอบคุณ อ่าเอื้อยเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์และก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ